วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Merris Smart Cleaner กับการล้างคราบแม็กล้อรถ แล้วก็ตรงยางตรงนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันครับผม เราฉีดเลยนะครับผม ตรงคราบยางแม็กพวกนี้ครับก็จะเป็นพวก คราบฝุ่นคราบมันคราบอะไรเงี้ยตามที่เราวิ่งตามท้องถนนนะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ขัดนะ ฉีดก่อนเห็นไหมอันนี้เอาแค่ฉีดนะ ลองซูมดูใกล้ๆฮะนี่แค่ฉีดนะโอ้โหฝุ่นเนี่ยกระจายไปหมดเลยนะแล้วเราก็จะขัดเลยนะครับผมอันนี้ขัดเลยนะ ขัดธรรมดาเลยนะอันนี้ใช้แค่ผ้านะไม่ได้ใช้พวกแปรงขัดหรืออะไรนะอันนี้ใช้แค่ผ้าเช็ดเฉยๆนะ มีคราบมันนี่ออกเกลี้ยงเขาเรียกคราบที่เป็น ตัวที่เกาะแม็กก็ออกหมดเลยนะฮะเห็นชัดๆกันไปเลย นะฮะ ตอนนี้ก็โอ้โห เงาแวบเลยฮะใช้ตัว Merris Smart Cleaner ฉีดแล้วก็เช็ดเลยฮะดูขอบยางขอบอะไรฮะเป็นไงฮะใสวิ้ง เห็นไหมฮะสะอาดหมดจดนะครับ เจ้าตัวนี้เลยครับผม Merris Smart Cleaner ตัวนี้สุดยอดมากเลยครับ